บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
สำหรับเมนูแนะนำที่ทางห้องอาหารราชตรีนามัยสมาคมภาคภูมิใจนำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่มีความจัดจ้านรวมอยู่ด้วยค่ะ กับเมนูน้ำตกปลาช่อนค่ะ เมนูนี้จะสร้างความประทับใจให้ผู้มารับประทานได้อย่างไรบ้างนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ เมนูน้ำตกเป็นอาหารประเภทลาบที่พบเห็นได้อยู่ทั่วไป แตกต่างกันตรงที่เนื้อหมูที่นำมาทำน้ำตกนั้น จะเลือกส่วนที่นุ่มติดมันแล้วนำมาย่างหั่นเป็นชิ้น ส่วนเครื่องปรุงก็จะใช้คล้ายกับลาบ คือมีสามรสนะคะ ซึ่งได้แก่เค็ม เผ็ด และก็เปรี้ยว แต่งกลิ่นด้วยผักชีและสะระแหน่นะคะ แต่เพื่อเอาใจคนรักสุขภาพ วันนี้ห้องอาหารราชตรีนามัยสมาคม จะเปลี่ยนจากเนื้อหมูมาเป็นปลาช่อนค่ะ
วันนี้มีเมนูที่แนะนำนะคะ คือน้ำตกปลาช่อนนะคะ
สำหรับขั้นตอนในการทำน้ำตกปลาช่อนนั้นคือ ต้องนำปลาช่อนที่ขอดเกล็ดและล้างสะอาด บั้งทั้งสองด้าน ไปทอดในกระทะซึ่งน้ำมันท่วมตัวปลานะคะ พอด้านล่างสุกจนเหลืองกรอบแล้ว ค่อยพลิกอีกด้านลงและทอดต่อประมาณ ห้า นาทีนะคะ เมื่อสุกแล้วตักขึ้นพักไว้ค่ะ จากนั้นนำน้ำสต๊อก พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำมะนาว หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วราดบนตัวปลาช่อน ก่อนจะโรยด้วยใบสะระแหน่ และพริกขี้หนูทอด เท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพ ที่มีรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ น้ำตกปลาช่อนนะคะ
หลังจากอิ่มท้องจากอาหารหลักแล้วนะคะ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดที่จะแวะลิ้มลองรสชาติของกาแฟแท้สูตรต้นตำรับ กลิ่นหอมกรุ่น ที่จะทำให้คุณกระปรี้กระเปร่า ก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานในยามบ่ายค่ะ มื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนี้ ขอเชิญเติมเต็มความอบอุ่น และอิ่มอร่อยของคุณได้นะคะ ที่ราชตรีนามัยสมาคม เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า